คลิปนี้เรามาแบ่งปันนะครับ งานกรอบพระนะครับเป็นงานกรอบพระทองคำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานแบบ เลี่ยมแบบเก็บห่วงนะครับผมก็คือเก็บห่วงที่มากับพระตรงนี้ใส่เข้าไปด้วยนะครับผม ลักษณะก็จะออกเป็นทรงหยดน้ำประมาณนี้นะครับเพราะว่า พลาสติกนี้ต้องมาอมห่วงตรงนี้ไว้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้นะครับก็ขออนุญาตเจ้าของพระนะครับเรามาแบ่งปันรูปแบบแนวทางกันนะครับผมบางท่านไม่อยากจะแกะพระไม่อยากจะถอดห่วงออกนะครับก็เอาเอาห่วงใส่เข้าไปในนี้นะครับเพราะฉะนั้น ทรงก็จะออกมาเป็นทรงหยดน้ำประมาณนี้นะครับผม อ่าอันนี้ตามหลักกรอบแบบนี้นะครับถ้าเป็นเลี่ยมแบบไม่ยกซุ้มนะครับเรทน้ำหนักก็จะอยู่ที่เรทสลึงหนึ่งกำลังดีนะครับผม แต่อันนี้ลูกค้าบอกเอาหนักๆหนาๆไปเลยนะครับผมก็จะอยู่ในเรท อ่าเกือบเกือบสองสลึงนะครับผม เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ อ่าก็จะมีตัวกรอบนะครับมีแผ่นหลังแล้วก็ห่วงนะครับผม อ่าลองชั่งดูนะครับ อ่าอยู่เรทอยู่หกกรัมหกนะครับผมน้ำหนักดิบๆนะครับ ก็ถ้ารวมซี่ก็น่าจะมี เจ็ดกรัมนิดๆนะครับผมอ่านะครับ น่าจะมีเจ็ดกรัมนิดๆนะครับก็สองสลึงก็มี เจ็ดจุดหก นะครับอันนี้ก็เรียกว่า เกือบเกือบสองสลึงกันเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของใบนี้นะครับผม ก็ทำการเลี่ยม กันน้ำขึ้นมานะครับผมอันนี้ นะครับแล้วก็ทำการขึ้นกรอบ ตามพลาสติกนะครับผม ถ้าเราขึ้นอันนี้มาแล้วทำกรอบตามพลาสติกนี้นะครับ กรอบมันก็จะพอดีนะครับผมกรอบมันก็จะพอดีพระเลยนะครับผมอันนี้นะครับ ขอบด้านในนี่ก็จะชิดพลาสติกหน้านูนเลยนะครับมันก็จะสวยนะครับผม เพราะเราเอาพระเป็นตัวหลักนะครับ แบบนี้นะครับผม อันนี้เนื่องจากเราไม่ได้จำกัดน้ำหนักนะครับก็ใส่ ข้าวหลามตัดให้ใส่หูสามชั้นให้หนาๆกันไปเลยนะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับ ห่วงก็ห่วงกลมอ้วนๆตันๆกันไปเลยนะครับผม แผ่นหลังก็ให้มันหนาหน่อยนะครับ หมดปัญหาเรื่องใส่เข้าไปแล้ว แผ่นหลังชอบเด้งออกมานะครับอันนั้นถ้าในกรณีบางๆก็อาจจะเกิด เหตุการณ์เด้งออกมาได้นะครับผม อ่านี่นะครับเดี๋ยวเราลองใส่ พับหลังเข้ามาเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีนะครับผม อ่าแล้วนี่ก็ทำการใส่พระเข้าไปแล้วก็ทำการ พับหลังอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมอ่านี่ก็ รีดไปนะครับอ่าแข็งแรงแน่นอนนะครับผมถ้าเราไม่เอา เหล็กเอาอะไรไปงัดมันนี่ก็ไม่ออกนะครับผมแผ่นหลังนะครับผมเพราะว่ามีความหนาอยู่นะครับ ไม่เด้งแน่นอนนะครับผม อ่าอันนี้นะครับก็ จะเป็นลายแข้งสิงรอบเลยนะครับอ่านี้ลูกค้าขอมาว่าขอเป็นลายนี้นะครับผมก็แกะให้รอบเลยประมาณนี้นะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นหน้าก็จะลักษณะเฉียงขึ้นนะครับนูนขึ้นนะครับเขาเรียกว่าหน้าโอนะครับผมอ่านี่ครับ ก็ จะสวยไปอีกแบบนะครับผมอ่านี้ก็อยู่ในเรทเกือบเกือบสองสลึงนะครับผมราคาตอนนี้ก็ มีหมื่นกลางๆนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ ราคาทองก็ถือว่า อยู่ในเรทสามหมื่นนิดๆนะครับผม ต่อหนึ่งบาทนะครับ อันนี้ก็เกือบเกือบสองสลึงนะครับผม ก็ มีค่าทองแล้วก็ค่าแรงอีกนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็อ้าห่วงใส่ให้นะครับห่วงตรงนี้ก็ไม่ได้เชื่อมให้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะอ้าเองนะครับถ้าเราไม่เอาครีมไปบิดนี่ไม่ออกแน่นอนนะครับผม ห่วงอย่างนี้เขาไม่เชื่อมกันนะครับผม ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับก็ อ่าเป็น งานกรอบพระธรรมดาธรรมดานะครับก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับแต่อันนี้ก็พิเศษตรงที่ว่า เป็นงานเลี่ยมแบบเก็บห่วงนะครับผมถ้าเป็นงานทั่วๆไปแล้วก็ เลี่ยมให้มันรับกับหน้าเหรียญนี้นะครับปิดห่วงไว้นะครับมันก็จะออกเป็นทรงไข่นะครับผม แต่นี้เราเก็บห่วงนะครับมันก็จะออกเป็นทรงแหลมๆขึ้นแบบนี้เป็นหยดน้ำนะครับผม ขอบพลาสติกก็ทำให้มันพอดีพอดีนะครับขึ้นไปรับ แหลมแบบนี้นะครับผม อ่านี่ครับก็ อันนี้ก็เป็นลายเปรียวทั่วไปนะครับผมนี่ด้านหลังก็เป็นแกะลายแข้งสิงแบบนี้นะครับ เนื่องจากกรอบมีความหนานะครับการแกะการอะไรก็ง่ายนะครับทำได้ลึกๆทำได้สบายๆเลยนะครับผม อันนี้ครับ ก็ มีความแตกต่างจากงานกรอบสำเร็จทั่วๆไปแน่นอนนะครับผมคนที่เขาเล่นกับกรอบพระพวกนี้นะครับดูแป๊บเดียวก็รู้เลยนะครับผมอันนี้ครับ ลองข้าวหลามตัดก็เพิ่มความมีระดับขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งนะครับผม เห็นหูห่วงหนาๆตันๆอย่างนี้ก็ นะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับ อ่านี่ก็เป็นทองเรท แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทางร้านนะครับเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผม อ่าถ้ายิงเปอร์เซ็นต์ออกมาก็น่าจะเหลือสัก แปดสิบสาม แปดสิบสี่ นะครับอ่าเนื่องจากมันจะมีส่วนผสมของน้ำประสานนะครับตรงรอยเชื่อมรอยต่อต่างๆนะครับผม ก็เป็นธรรมดานะครับผม อ่านี่ครับ ก็นำมาแบ่งปันกันนะครับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีพระเหรียญแบบนี้นะครับผมจะเลี่ยมแบบเก็บห่วงแบบนี้หรือว่าจะ ถอดห่วงเก็บไปเลยแล้วก็เลี่ยมเป็นรูปไข่ไปก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับผม ก็ ถ้าชอบแบบนี้ก็แคปหน้าจอไปให้ช่างใกล้บ้านเขาพิจารณาได้เลยนะครับผมเป็นงานพื้นฐานอยู่แล้วนะครับสำหรับร้านทำกรอบพระนะครับที่ไหนเขาก็ทำได้กันนะครับผม ก็ อ่าเนี่ยครับก็ลองคุยกับช่างใกล้บ้านดูก่อนนะครับ อ่าก็ ก็มาแบ่งปันรูปแบบแนวทางกันนะครับผมขออนุญาตเจ้าของพระด้วยนะครับ